สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ท่านใดนะคะที่ชื่นชอบการปลูกผักสลัดนะคะ มาเรียนรู้ถึงวิธีในการนำเมล็ดผักสลัดที่งอกแล้วนะคะ ลงในฟองน้ำนั่นเองก่อนที่จะไปทำการรับชมวิธีการนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนในการทำยุ่งยากเพียงใดนั้นนะคะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องทำการเตรียมฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำที่เราทำการขีดเป็นเส้นเป็นตารางแบบนี้นะคะเป็นช่องเป็นช่องนะคะ ทั้งหมด1 2 3 4 5 ช่องนะคะ1แผ่นจะได้ 5 ช่องนะคะช่องยาวนะคะ แล้วก็ช่องแนวขวางนะคะ ได้ประมาณ 11 ช่องนั่นเอง แล้วก็ทำการเอามีดนะคะ กรีดตรงกลางนะคะ เป็นแนวยาวนะคะแนวยาวแบบนี้นะคะเพื่อที่จะนำเมล็ดพันธุ์ผักสลัดลงไปหยอดนั่นเองนะคะ แล้วก็ขีดเป็นแนวยาวนะคะ ตามเส้นที่ขีดนะคะ เพื่อที่จะทำการฉีกผักสลัดนะคะ ลงกระถางได้ง่ายนั่นเองนะคะเพื่อนมาดูขั้นตอนในการทำเลยนะคะ อุปกรณ์อีกอย่างที่ต้องมีนั่นก็คือที่คีบนั่นเองนะคะ ที่คีบเมล็ดนะคะ เราจะใช้เป็นตัวที่มีลักษณะหัวแบบนี้นะคะ เพราะง่ายต่อการคีบนั่นเองนะคะเพื่อนสำหรับนะคะเมล็ดพันธุ์ผักสลัดที่งอกแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ ดึงออกจากกระดาษทิชชู่ได้ยากนะคะเพาะปลูก channel มีเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้ดึงออกง่ายๆ นั่นก็คือการเติมน้ำลงไปให้ทั่วฟองน้ำนั่นเองทิชชู่นั่นเองนะคะ ฉีดน้ำก่อนนะคะ ฉีดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพราะว่าเขาตอนแรกเขาจะแห้งนะคะ พอเราดึงออกมารากเขาจะขาดได้ ดังนั้นควรพรมน้ำให้เปียกนะคะ เวลาเราดึงเมล็ดพันธุ์นะคะ มาใส่ฟองน้ำเนี่ย ก็จะง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ วิธีการคีบนะคะ คีบใส่ลงไปในช่องตรงกลางแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เอารากลงไปนะคะ ให้โผล่ขึ้นมาเฉพาะหัวของเขานะคะ แต่ก่อนที่จะทำการคีบลงฟองน้ำนะคะ เราจะต้องนำฟองน้ำนะคะ ไปนวดในน้ำนะคะ ในน้ำเปล่านี่นะคะ นวดจนเขาชุ่มน้ำจนเขาอิ่มน้ำนะคะ เราถึงจะนำมาใส่ในภาชนะที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ขนาดกว้างยาวเท่ากับฟองน้ำของเรานั่นเองนะคะ อาจจะใช้เป็นถาดเพาะก็ได้นะคะ แต่วันนี้เพาะปลูก channel ใช้เป็นลังโฟมนะคะ ตัดเหลือประมาณนี้นะคะ ประมาณเหลือเฉพาะก้นเขานะคะ ให้สูงมาประมาณ1นิ้วแค่นั้นนะคะอันนี้ก็เรานำลังโฟมเนี่ยค่ะมาใช้ ถ้าเพื่อนๆมีสามารถใช้ถาดสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ วิธีการคีบก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ดึงแล้วก็นำมาใส่ตรงกลางนะคะ ก็มือหนึ่งเราก็ดึงแบบนี้เพื่อให้มีช่องว่างนะคะ อีกมือหนึ่งเราก็คีบมาใส่แค่นั้นเองนะคะ สำหรับการคีบลงฟองน้ำนะคะ ก็ง่ายมากนะคะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆ ทำแบบนี้นะคะ ตอนแรกอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่พอเราเริ่มชินนะคะชำนาญนะคะ ก็จะรวดเร็วนี่นะคะ ให้โผล่เฉพาะหัวออกมาแบบนี้นะคะ ให้รากเขาลงไปในฟองน้ำนะคะ นี่ค่ะสำหรับการดึงนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ให้รากเขาขาดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็เพาะหลายชนิดเลย มีทั้ง Green Oak Red Oak นะคะ Finlay นะคะ แล้วก็ Green Coral Red Coral แล้วก็คอสนั่นเอง ซึ่งทางสวนของเราก็จะเพาะตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อเราทำการเพาะนะคะ เพาะจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเติมน้ำนะคะ เติมน้ำตอนแรกนะคะ เราเติมเพียงแค่ครึ่งฟองน้ำก็พอนะคะ ยังไม่ต้องเต็มมากนะคะ คือให้รากของเขานะคะถึงน้ำนะคะ ถ้ารากไม่ถึงน้ำนะคะ อาจจะทำให้ต้นเขาแห้งตายได้นะคะ แล้วก็นำเขาไปวางไว้นะคะ บริเวณที่มีแสงแดดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราวางไว้ในที่ร่มเนี่ย ต้นผักสลัดเราจะยืดเร็วมากนะคะ เขาไวต่อแสงนะคะ ดังนั้นเมื่อเราทำการคีบลงฟองน้ำเสร็จเรียบร้อยเติมน้ำครึ่งฟองน้ำก็นำไปวางตรงกลางแดดได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีการในการคีบผักสลัดนะคะ เมล็ดผักสลัดนะคะ ลงฟองน้ำที่เพาะปลูก Channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ